ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ต่างๆครับดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้มาส่งสินค้าทางมหาชนะชัยกำลังเข้าราชมุนีครับ ตอนนี้มาครับคนโค่นตั้มพี่น้อง ครับคนขับรถให้ผมได้รับอุบัติเหตุ เมื่อวานนี้ครับได้ขับรถบ่ได้ เส้นทางไปราชมุนีเขาคำเขื่อนแก้วครับ ดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอครับพี่น้องครับมาส่งเสือโคร่งมาส่งวิทยุครับ ครับหน้าหลังครับถนนเขาของทางมหาชนะชัยครับ คนตั้มมาด้วยกันครับวันนี้ขับรถ เดินทางมานะครับ วันนี้ ดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้องครับ กับคนทดตั้มวันนี้ครับเป็นโชเฟอร์ให้ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าราชมุนี บ้านม่วงบ้านอาดบ้านโคสีบ้านบึงแจ อ้าว กำลังเดินทางครับ เข้าเส้นคำเขื่อนแก้วยะโสธร พี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่จำคลิปเฮารื่นรมย์คนเก็บรอครับพี่น้องมือที่ตามทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้าข้อวังหลังไปรษณีย์อำเภอค้อวังคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเด้อเดี๋ยวฮอดบ้าน แถวลาดมุนีบึงแจงสิว่ากันไหมครับสวัสดีครับ